เจริญธรรมครับน้ารวย
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ครับน้ารวยช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อ สำรวยนาขนนนะคะ หรือป้ารวยสวนสองค่ะสวนป่านาบุญสองชะอวดนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับผม ครับแล้วตอนนี้น้ารวยอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้ น้ารวยมาอยู่ค่ายพระไตรปิฎกที่ภูผาควาน้ำ
ครับผม
ค่ะ เชียงใหม่ตรัง เอ้ย เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับไม่ใช่อะไรนะเชียงใหม่ตรังนะ <laughs> นั่งรถไฟเลยนะเชียงใหม่ตรังนี่แล้วตอนนี้น้ารวยกำลังทำอะไรอยู่ครับ
<laughs> ก็ตอนนี้กำลังรื้อแปลงแปลงเก่าเมื่อก่อนตรงนี้เราจะปลูกข้าวโพด แล้วก็มี ผักกวางตุ้งอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ล้าง ก็หญ้าขึ้นเต็มตอนนี้จะรื้อ
เพื่อนพืช เพื่อนพืชใช่ไหมย่า <laughs>
เพื่อนพืชค่ะ ตอนนี้เรารื้อเพื่อนเพื่อนพืช แต่เราก็ยังไม่ทิ้งไปไหนก็ให้เขาไว้อยู่เป็นเพื่อนผักต่อไปอะค่ะ
ครับผมให้เป็นปุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช้เป็นปุ๋ย
ครับผมปกตินี่หญ้าที่เรารื้อเมื่อก่อนนี้เราเราจะเอาไปทิ้งไกลๆเลยใช่ไหม
เอาไปทิ้งไกลๆอาจจะไปใส่หลุมหรือว่าไปแห้งแน่เผาทิ้งอะไรอย่างนั้นก็ได้
แต่ตอน อืมครับ
แต่ตอนนี้เพื่อนพืชก็คือปุ๋ยแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเนี่ยที่บ้านรอยถอนเนี่ยนี่ก็ไม่ไม่กองอะไรก็
ครับ
คือเหมือนที่แบบนี้คือต้องการที่อยากคลุมดินแม่ดินแม่ดินแห้งอะค่ะ
ครับ ครับ
เราคลุมดินไว้ แล้วก็พอพอเขายังไงพอเรามาปลูกเราก็ให้มาเป็นปุ๋ยของผักที่เราจะปลูกเดียค่ะ
อ๋อ
อ่า อันนี้มัน
อาจารย์อาจารย์ชอบพูดว่าถ้าแพทย์วิถีธรรมเนี่ยยิ่งเห็นเพื่อนพืชเท่าไหร่เรายิ่งดีใจนะให้เขาขึ้นเราจะได้มีปุ๋ย
ใช่ จะได้มีปุ๋ยเนี่ยคือปุ๋ย
ปุ๋ยพืชสดใช่ไหมครับที่เราเรียก
ค่ะปุ๋ยพืชสดอะค่ะ
อืม
อันนี้บางทีดินดินติดแล้วก็เออเอาไว้ต่อไว้ต่อ <chuckles>
ครับ อื
ค่ะ
มแล้วนี้เดี๋ยวน้ารวยมีแผนหรือยังครับว่าจะปลูกอะไรต่อ
แผนตอนนี้นะคะ แต่อาจจะเสร็จแล้วจะปรับเปลี่ยนได้เป็นอย่างอื่นนะคะกะว่า
ครับ
ตรงกลางนี้ตรงกลางร่องอาจจะปลูกเป็นเอ่อ ผัก ผักอายุสั้นอาจจะเป็น กวางตุ้งหรือว่าผักสลัด เพราะว่าเดี๋ยวพอพอหมดหน้าฝนเราก็เข้าหน้าหนาวผักแบบนี้ได้
อ่าครับ ครับผมอ๋อตอนนี้มันตอนนี้เราอยู่นี่เดือนตุลาซึ่งกำลังจะเข้าหน้าหนาวที่ภาคเหนือนะครับ
ใช่ ที่ปลูกมาแล้วแล้วผักสลัดไม่สวยเพราะว่าฝนลง
ครับ
ค่ะ ถึงนี้ก็จะหมดฝนแล้วเราก็สามารถจะปลูกสลัดได้ แล้วก็ริมริมนี้กะว่าจะปลูกเป็นข้าวโพดหรืออะไรที่ว่าพันเราจะได้มีทั้งผักอายุสั้นและผักอายุยาวอะค่ะ
ครับผม
จะได้มีไว้กินด้วยค่ะ
อ๋อครับ ครับผม ข้าวโพดกับผักสลัดนะครับ
ค่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้วางแผนได้แบบนั้น แต่ถ้าเสร็จแล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย
อ่าใน ใน เหตุการณ์จริงก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยใช่ไหมครับ
จ้าค่ะค่ะ
ไม่ไม่ไม่ยึดใช่ไหมครับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยน
ไม่ยึดอะค่ะพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้
นะครับอ่า
ตั้งใจว่าจะปลูกอันนี้ แต่พอจริงๆเอออันอื่นก็ได้ค่ะ
ครับ ยึดเมื่อไหร่ทุกเมื่อนั้น
ยึดเมื่อไหร่ทุกเมื่อนั้นแหละค่ะ วางเนี่ยจะว่างเบาอะค่ะ
<laughs> ใช่ครับใช่ โอ้ โอ้
ถ้าไปยึดไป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 ยึดไปถือหนักมันก็ต้องจับก้อนหินนะ
ครับ
ถ้าจับไว้ไม่วางมันก็หนักอยู่อย่างนั้นเนี่ย
อ่าครับแล้วถ้าวางอ่ะ
ถ้าวางก็จะเบาเนี่ยมันก้อนหินเนี่ยหนักนะแค่นี้ก็หนัก
เบาเลย ครับครับ
จะถือก็หนักจะทำอะไรก็ไม่สะดวกแต่ถ้าเราวางปั๊บเราอิสระแล้วก็เบาด้วยค่ะ
ครับผม อ๋อวันนี้แม้แต่ในเรามาทำกสิกรรมไร้สารพิษนี่เราก็ได้สภาวะธรรมดีๆนะครับนะรวม
ค่ะ ค่ะแต่ถ้าเรายึดนะเราต้องปลูกผักนี้นะ ก็เหมือนเราถือก้อนหินอย่างเนี้ย
ครับ
ใครจะเอาเนี่ยไม่เอาไม่เอาจะเอาจะปลูกผักอันนี้อย่างเดียว เพื่อนมาเสนออะไรแล้วไม่เอาก็เราก็ยึดเราก็หนักเราก็
อ๋อ ครับ
วางไม่ได้แต่ถ้าวางอะไรก็ได้
ครับผม
เปิดกว้างไปเลย
อืมอืมอืม
ค่ะ
เราปรับไปตามเหตุปัจจัย
ค่ะปรับไปตามเหตุปัจจัยอะค่ะ
แต่ที่จริงจะว่าไปก็เหมือนพืชนะพืชเขาก็มีการปรับตัวนะนะรวยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเขาก็รู้จักปรับตัวนะเราก็ต้องรู้จักปรับตัวด้วย
เขาก็ปรับตัวของเขาค่ะ
เออ
เนี่ยก็ว่าเออบางทีก็ปลูกเราก็เอออาจจะปรุงดินใหม่อีกสักนิดนึงก็ได้นะคะเพื่อเพื่อเอ่อเอ่อผักจะได้มีอาหารอีก
อ่าครับผม ปรุงดินนี้ยังไงมั่งเอ่ยนะรวยมีเทคนิคไหม
ก็เราอาจจะ ค่ะ
มีเทคนิคที่จะแบ่งปันไหมครับการปรุงดิน
ที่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 อะไรทำก็คืออันนี้ดินมันจะแน่นเราก็เอ่ออะไรนะเราทำดินให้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  ให้ร่วนก่อนนะคะ
ครับโดยวิธีการ
ร่วน ในวิธีการอาจจะว่าเออขุดขึ้นมาให้ร่วนแล้วก็เราเอาน้ำหมักอะไรก็ได้มา
อืม ครับผม
ใส่เป็นปุ๋ยหรือไม่
ครับผม
อะไรอะ
เอาเอาน้ำ
เอ่อผักสด
น้ำสมุนไพรในตัวเราได้ไหม
ได้ค่ะได้
อ๋อ น้ำปัสสาวะนะครับสมุนไพรในตัว
ได้เลยค่ะมาปรุงดินแล้วก็ ยังไงเราก็อาจจะว่าเอาเศษอาหารเศษอะไรมาใส่ข้างล่างเพื่อ
อ่าครับ
เพื่อว่าเป็นปุ๋ยนะคะ
ครับผม
แล้วเราก็
รู้รู้ว่าเพื่อนพืชที่เราถอนก็ใส่เข้าไปได้ใช่ไหม
เพื่อนพูดก็เพื่อนพืชที่เราสอนก็ใส่ค่ะ
ครับผม
ได้ทั้งพืชสดทั้งอาอะไรก็เรียกเศษอาหารอะไรเราก็ไม่ทิ้งเนี่ยนี่เศษอาหารไม่ต้องห่วงเลย
อืม พืชสดพืชแห้ง
พืชสดพืชแห้ง
ได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับ
เนี่ยของก่อนที่เคยปลูกไว้ผักบุ้งด้วย
ครับผม
watercress อันนี้ยังสวยอยู่เราก็ไม่เอาออกอย่ากะว่าเออบางบางอย่างที่จำเป็นเราก็เอาออก
ครับ ครับ
เพื่อว่าจะได้ผักใหม่ก็ก็ดูไปตามสถานการณ์ <laughs> ค่ะ
อื มโอ้แล้วดินดินมันก็จะเออ
ค่ะ
เหมือนเป็นการเตรียมความเตรียมอะไรนะเตรียมเตรียมเสบียงไว้ให้กับพืชเราจะปลูก
เตรียมเสบียงไว้กับพืชก็
พืชก็จะโตดี
ค่ะถ้าสังเกตดูนะเที่ยวที่แล้วที่ปลูกดินดินไม่ดีขนาดนี้นะคะ
อ๋ออ๋อครั้งที่แล้วนะรวยมาเดือนประมาณเดือนไหนนะครับ
ต้น เอ่อเดือนอะไรกรกฎาหรือสิงหานะประมาณนั้นนะ
อ๋อ ครับตอนนั้นก็ได้มาปลูกปลูกรอบหนึ่งแล้วที่แปลงนี้
ค่ะ ค่ะก็ก็ปลูกไว้รอบนึงแล้วก็
ผักสลัดเหมือนกันใช่ไหมครับตอนนั้น
ก็ตอนนั้นข้าวโพดผักกวางตุ้ง แล้วก็ข้างนี้เป็นผักสลัด
ครับ
แต่ก็ได้กินอยู่มั่งแต่มันก็บนโดนฝนผักแบบนี้มันก็ช้ำ
ครับผม ครับผมมันก็ได้เป็นการเรียนรู้ไปนะครับว่า
นะคะ ค่ะค่ะ
ปลูกพืชบางทีก็ต้องดูตามฤดู
เนี่ย ต้องตามฤดูกาลนะคะ
ตามฤดูกาลด้วย
ถ้าเราเอาผักที่ว่า เอ่อ บอบช้ำง่ายๆมันผักกาดผักอะไรนี้มาปลูกตอนฝนเราก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ
อ่าครับแล้วหน้าฝนเราต้องปลูกอะไรครับนะรวมมีพืชที่แนะนำไหม
ใช่ หน้าฝนที่เราปลูก
ที่เขาเหมาะกับหน้าหน้าฝนเนี่ย ผักบุ้งเหรอ
จริงๆ ผักบุ้งนี่ได้ทุกฤดูกาลผักบุ้งโดยเฉพาะหน้าฝนนี่เขาจะสวยอวบเลย
ได้ทุกหน้า อ่าได้น้
แต่ถ้าขาดในน้ำแต่ถ้าตอนแล้งแห้งเขาก็ เขาเรียกว่ากาดมัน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 เขาไม่สมบูรณ์นะคะ
ครับผม
ค่ะผักบุ้งนี่ได้ทุกฤดูกาลแล้วก็กินได้ทุกวันด้วย
โอ้ กินได้ทุกวันด้วย
ทั้งสดทั้งผัดทั้งแกงได้ทั้งนั้นเลยผักบุ้งนี่มีประโยชน์มากนะคะ
ครับผม โดย โดยเฉพาะที่ภูผานี่ผักบุ้งนี่ถ้าท่านใดได้มาเห็นนะครับก้านเขาจะใหญ่มากเลย
อืมใช่
ประมาณโอ้ใหญ่กว่านิ้วมืออีกนะนะรวมไอ้นิ้วหัวแม่มืออะ
นี่นี่นี่ขนาดนี้เนี่ยก้านผักบุ้งอ่ะ
<laughs> ใหญ่กว่านั้นอีกนะที่จริงนะใช่ใช่
ใหญ่กว่าก็มี
ใช่ใช่
โอ้ผักบุ้งโอ้ได้ยาวยาวยาวแบบนี้ยาวกว่านี้อีก <laughs> จ้ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวมีรูปเก่าๆจะอินเสิร์ตให้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ครับ
อันนี้เพื่อนพืชเพื่อนพืชเอาออกก่อน
เพื่อนๆต้องมีการเคาะดินที่รากออกด้วยนะครับ <laughs> เราก็ได้เรียนรู้เทคนิคกันไปนะครับ
ค่ะ <laughs> อ่า
อืม
มันดินดินก็จะร่วนนะคะพอเราปลูกผักเราขึ้นนี้
ครับผม นี่ทำไปเรื่อยๆเราก็อืม มีความสุขดีเหมือนกันนะครับนะรวยได้
ใช่ใช่นั่งทำไปไปเพลนนี่จริงๆนะที่เราไม่ถอนเขาก็คุมดินได้ดีแบบนี้
ครับผม
ค่ะแต่ตอนนี้
จริงๆตอนนี้ที่ที่ที่นั่งสัมภาษณ์นะรวยนี่อากาศเริ่มร้อนนะครับแดดแดดเริ่มแดดแดดเริ่มแรง นะครับแต่ว่านะรวยร้อนร้อนกายเนี่ยตอนนี้ร้อนใจอะไรด้วยหรือเปล่า
ไม่ร้อนนะคะ
ไม่ร้อนเลยใช่ไหม
ค่ะ ก็ทำไปดูเฮ้ยแค่นี้ได้มาเนี่ยเราก็มีความสุขที่ว่า
ครับผม
เฮ้ยทำได้แล้วแค่มีเคียวอันเดียวเราก็ขุดขุดขุดไปได้
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสร็จภายในวันนี้ด้วยใช่ไหมครับทำไปเรื่อย
ค่ะไม่จำเป็นต้องเสร็จในวันนี้ด้วย
ครับ
มันอยู่ที่สวนสองที่ชะอวดนะคะ
ครับ
นารวยก็ทำที่ปลูกปลูกข้าวนะปลูกข้าวได้ด้วยมีแค่เคียวอันเดียวทั้งทั้งที่หญ้ารกมากเลยใช้เคียวเกี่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 ยว
อืม ครับผม
จนได้ตอนนี้ข้าวข้าวขึ้นเป็นต้นเนี่ยเนี่ยถ้ามีโอกาสจะให้ดูต้น
เดี๋ยวจะกลับไปที่สวนสองเราค่อยไปทำคลิปสัมภาษณ์กันโอเค
ข้าว ค่ะค่ะ แล้วก็ตอนที่เราปลูกข้าวได้เราก็ใส่เม็ดแตงไทยไปด้วยตอนนี้แตงไทยได้กินเนี่ยนะคะเป็นลูกแล้ว
อ๋อที่สวนสองเหรอครับ
ค่ะ
สวนสองอ๋อสวนสองต้องบอกท่านผู้ชมว่าอยู่ที
ชะอวดนครศรีธรรมราช
่ อ่าอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
แต่ตอนนี้เรามาทำอยู่ที่ภูผาฟ้า
ที่ภูผาพาน้ำจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตอนนี้เราอะไรนะ ขึ้นมาจากใต้มาที่ภาคเหนือ
ใช่ใช่
<laughs> นะครับ
จากใต้ขึ้นเหนือเลย
แต่ว่าไม่ว่าจะที่ไหนในประเทศไทยนี้ก็สามารถที่จะปลูกปลูกพืชได้นะทำเกษตรกรรมไร้สารพิษได้หมดเลยใช่ไหมครับน้ารวย
ค่ะได้ได้หมดเลยอะค่ะ
จริงๆแม้แต่ถ้าย้อนย้อนความหลังที่สวนป่านาบุญสองเนี่ยก่อนหน้าที่น้ารวยบอกจะปลูกข้าวปลูกพืชชนิดนู้นนี้นั้นได้เนี่ย ช่วงแรกๆเนี่ยน้ารวยช่วยช่วยเล่าหน่อยว่าพื้นที่ของสวนป่านาบุญสองเป็นยังไงบ้าง
เป็นทะเลทรายอะค่ะทรายทรายละเอียดทรายขี้เป็ดเนี่ยที่เขาเรียกตามบ้านทรายขี้เป็ด
อ๋อทำ
ไม่มีความชื้นเลยหน้าแล้งเราปลูกอะไรไว้บางทีปลูกต้นไม้ขึ้นเออรอดแล้วเที่ยวนี้ได้สองปีนะปรากฏว่าเราพอแล้งมากเราไม่อยู่ไม่ได้รดน้ำเขาก็ตายเพราะว่าไม่ไม่มีความชื้นจากทรายเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ก็เราปรุงดินเหมือนที่ทำมาตอนนี้ก็เนี่ยพอรู้จักใช้เพื่อนพืชเป็นปุ๋ย
ครับผม
ไม่ทิ้งเลยนะคะหน้าที่ไหนก็เก็บเก็บเก็บว่าใส่สนมั่งใส่แห้งมั่ง
ครับ
ค่อยๆปรุงดินไปเรื่อยอะค่ะ
ครับผม
ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นบอกปก ตอนนี้ที่สวนสองเราอยู่กัน ห้าหก คน
ครับ
ไม่ต้องซื้อผักไม่ต้องไปจ่ายตลาดเลยค่ะ
หมายความว่าถ้าช่วงไหนไม่มีค่าย ไม่ต้องซื้อ
ช่วงไม่มีค่ายไม่ต้องซื้อเลยค่ะก็เท่ากับเลี้ยงเราที่อยู่ประจำได้อะค่ะ
อืมแต่ ครับผม
ก็เหมือนบางทีไปตลาดให้ไปเลยไปตลาดกับเที่ยวเก็บผักในในสวนสองเก็บผักดีกว่าจะได้เร็วกว่าเดินในตลาดเที่ยวที่หนึ่งไปแล้วไม่ได้อะไร
ครับ
เดินเที่ยวที่สองก็ไม่ได้อะไรแต่ถ้ามาในสวนสองแป๊บเดียวได้เต็มตะกร้าแล้วแล้วก็มาคิดว่าเราจะทำเมนูอะไรใช่ไหมคะ
<laughs> อ๋อ ครับผม เออ มันมีความสุขนะครับตอนนี้
มีความสุขจริงๆ
ทำกสิกรรมไร้สารพิษ
เช้าเช้าถึงได้ตะกร้าเก็บผักสดชื่นตั้งแต่เช้าเลยอันนี้เหมือนกันถึงแดดจะร้อนแต่เราก็ไม่ร้อนทำไปด้วยความสุขเบิกบานทำทำกันเดี๋ยวเราจะปลูกอันนั้นอันนี้
ครับผมครับ ใช่ โอ้โฮ
ค่ะ
กาย กาย ถึงกายจะร้อนแค่ไหน แต่ถ้าใจไม่ร้อนนี่ก็มีความสุขที่สุดแล้วใช่ไหมครับน้ารวย
ใช่ใช่ทำไปได้เรื่อยๆเลย
เออ เพราะว่าใจเป็นประธานเหนือสิ่งทั้งปวงนะครับ
อย่าเป็นประธานเลย แต่ว่าถึงจะร่มยังไงถ้าใจร้อนเร่งรีบมันก็
มันก็ร้อน
มันก็ร้อนแล้วมันไม่เห็นอะไรทำไปเฮ้ยทำไมได้แค่นี้ได้แค่นี้
เออ อ้อๆๆ
ใช่ไหม
อาๆครับ
เพราะว่า อ่าอากาศไม่ร้อนแต่ใจเราร้อนใจเราไม่รับแต่ถ้าใจเรารับทำด้วยความสุขยังไงก็เบิกบานมีความสุขทำได้ดี
ๆอาครับ ครับ อาครับผม <chuckles> เบิกบาน
ค่ะ
เบิกบานและเบิกบาน <chuckles>
ค่ะ ได้เบิกบานค่ะ
เหมือนนี้เลยนะ ที่จริงมันจะมีคาถาทำใจให้หายโรคเนี่ย มันจะมีข้อหนึ่งใช่ไหมครับน้ารวย
อ่า
ที่บอกว่าอย่าเร่งผลเนี่ย
อ่าอย่าเร่งผล
ที่จริงมันใช้ได้กับทั้งในเรื่อง เรื่องการเจ็บป่วยทางกายก็เรื่องอื่นๆด้วยนะครับว่าแม้แต่
เรื่องอื่นด้วยเหมือนบางทีที่ว่าเราปลูกผักใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยทำไมมันขึ้นช้าจังทำไมมันไม่ได้ผลยังเพราะบางทีเขายังไม่ถึงเวลาแต่ใจเราเร่งผล
ใจใจเราไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้ว
ครับ
ทำไมยังไม่ได้แค่นี้ทำไมไม่แค่นี้ทำเฉย
ครับ
ก็เหมือนที่ว่าเออที่สวนสองที่เราปลูกแตงไทยไว้เฮ้ยทำไมเขาเร็วจังเขาออกดอกเร็วจังเร็วมากพอข้าวยังขึ้นได้ไม่สูงเลย
ครับ
แตงไทยดอกเหลืองเต็มไปหมดแล้ว
อืม
ก็เออเราคิดว่ามันต้องนานกว่านี้ทำไมมันเร็วจังพอเดินไปอีกไม่กี่วันเดินมาเฮ้ยมีลูกแล้ว <laughs> ก็โอเค
อ๋อ แบงค์ยังไม่ได้ชิมเลยนะลูกแตงไทยที่สวนสอง
ค่ะตอนนี้กินลูกอ่อนๆได้แล้ว
ลูกอ่อนๆ เฮ้ย เคยได้ยินมาว่าแตงไทยนี่เอาสามารถเอายอดไปทำอาหารได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้รสชาติดีค่ะหวานหวานตอนแรกมาเคยกินแตงกวาแตงกวาออกจะขมๆใช่ไหมคะแต่
อ๋อ ยอด ยอด ยอดแตงกวาเหรอครับ
ยอดยอดค่ะยอดแตงกวาแต่พอเอ๊ะแตงไทยก็คิดว่าเหมือนรสชาติเหมือนแตงกวา
ครับ แต่ถ้า อ๋อ
แต่พอมาได้กินโอ้รสชาติจะหวานกินสดๆหวานรสชาติดีอะค่ะ
ครับ อ๋อครับ โอ้ เป็น เป็นอีกองค์ความรู้นะครับว่าแตงไทยเนี่ยนอกจากที่เรากิน
ค่ะ
กินนำผลของเขามาทำเป็นอาหาร เราสามารถ
ค่ะ
เอ่อ ที่จะนำยอดของเขามาทำเป็นอาหารได้ แล้วน้ารวยเอามาทำอะไรครับ ลวกเหรอ หรือว่ากินทำ
กินสดๆเลยค่ะ
กินสดๆเลยเหรอครับ
จ้ะถ้าว่าเรามียอดเยอะที่เราบางบางอย่างผักบางชนิดเราต้องเด็ดยอดมั่งใช่ไหมคะถ้าเขาเยอะไปอันนี้เอามาเอามาเป็นผักสดได้เลย
ครับ อืม
แต่คิดว่าเอาเราจะมาใส่แกงเลียงหรือว่าผัดอะไรก็ได้ถ้ามีเยอะนะคะแต่ตอนนี้มัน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 ไม่ถึงขั้นที่เยอะเลยแค่มาเป็นผักสดก็รสชาติดีออกหวานเนาะ
ก็ได้ ครับ ครับผม โอเค ก็น่าจะเป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่สวนป่านาบุญสองนะครับ สำหรับแตงไทยที่
ค่ะ
ที่จะ เอ่อ ปลูกไว้ไว้ต้อนรับพี่น้องที่ที่ถ้าถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีการค่ายมีการจัดค่ายเนี่ยก็จะได้เลี้ยงเอ่อเอาไว้อะไรเขาเรียกเอาไว้ให้พี่น้องได้ได้กินเป็นพืชไร้สารพิษอีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ ไร้สารพิษตอนนี้ผักบุ้งก็ได้กินในนาแปลงเล็กนะในนาแปลงเล็กข้างห้องน้ำที่สวนสองนะคะ
อ่า ครับผม
ข้าวก็ขึ้นสวย
ครับ
ผักบุ้งเก็บได้ทุกวัน
ผักบุ้งเก็บได้ทุกวัน
ค่ะ
โอ้โห
โอ้เออเนี่ยดีนะมาวันนั้นพอดีที่มาครั้งที่ผ่านมานะ
อยู่ ครับ
ได้มาเรียนรู้กับการทำนาแปลงเล็กของอาจารย์แล้วก็กลับไปทำที่สวนสอง
ครับ ที่สวนสอง
เขาไปช่วยช่วยกันทำ
อ่าโอเค
โอ้ก็มีความสุขเช้าถึงโอ้ผักบุ้งออกมาให้กินอีกแล้ว
เอ อ
ข้าวก็เขียวสวย
ครับผม เรามีการเอ่อองค์ความรู้ใหม่นะครับในการทำนาเรียกว่านาแปลงเล็กเดี๋ยวอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ในการเรียนรู้ว่าถ้าท่านใดอยากเรียนรู้การทำนาแปลงเล็กเนี่ยจะสามารถเข้าไปศึกษาได้ที่ไหนนะครับ
ค่ะ อ่า
โอเคแล้วสุดท้ายนี้นะรวยมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวบ้านไหมครับ
แล้ว อ่าก็คิดว่าการที่จะมาทำปลูกผักปลูกผักไร้สารพิษนี่จะมีความสุขกายสุขใจดีนะคะเราไม่ต้องกังวลว่า เออถ้าเราไปทำธุรกิจเอ้ยเดี๋ยวมันจะขาดทุนเดี๋ยวจะยังนู้นจะไม่ได้ธุรกิจไปไม่ได้แต่นี่เรามาปลูกผักเดี๋ยวพอเขาขึ้นเราก็ได้กินก็มีแต่ความสุขใจให้เราดูอยู่ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะแล้วก็เราไม่ต้องไปซื้อผักสารเคมีกิน
ไม่ต้องซื้อผักที่มีสารเคมี
ใช่อยากขึ้นเล็กขึ้นน้อยเราก็มีกินนะคะ
ครับผม
ค่ะ
แล้วอีกอย่างถ้าเราปลูกได้ในปริมาณที่เราเอ่ออะไรนะเขาเรียก ที่เรากินเกินพอเนี่ยเราก็สามารถแบ่งปันได้อีกใช่ไหมครับนะ
อ่าเราก็ แบ่งปันค่ะเหมือน สมมติที่ที่ชะอวดใช่ไหม
ครับ
ช่วงนี้แต่ก่อนที่บ้านเราจะมาถั่วพลูออกเยอะมาก
ครับ
ป้ารวยก็เก็บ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 ถ้ามีเวลาก็เก็บมาตั้งหน้าร้านค้าลูกค้ามาปั๊บเอาใครจะเอาถั่วพลูเท่าไหร่ก็หยิบไป
โอ
หมดเก้ลี้ยงทุกวัน
ไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขาย
ให้
ให้ค่ะ
ครับแล้วไม่คิดจะเอาอะไรจากใครได้ด้วยใช่ไหมให้ไปแล้ว
ค่ะก็มันก็เห็นก็เราก็มีความสุขแล้วเออดีกว่าปล่อยให้เขาแก่แล้วก็ร่วงตายที่ต้น
โอ้ ครับครับครับ
ก็เหมือนผักบุ้งเหมือนกันเมื่อก่อนตอนที่เยอะๆไปเราก็เก็บมาตั้งหน้าร้านค้ามันได้ว่าตัดตัดตั้งเป็นมัดจะขายนะคะ
ครับ
ขายสิบบาทห้าบาท ปรากฏว่าขายได้ได้ได้มัดหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าแต่ว่าตอนเย็นหมดนะผักบุ้งหมดเกลี้ยงเลย
ครับ
ก็เลยแจกหมด <laughs> ก็เออ
<laughs> โอ้นี่นอกจากประโยชน์ที่ได้รับจากการทำกสิกรรมไร้สารพิษเนี่ย นอกจากที่เราจะมีอาหารไร้สารพิษกินแล้วเรายังได้ความสุขทางใจนะครับเมื่อกี้ที่น้ารวยแบ่งปันไปแล้วในหลายเรื่องตลอดจนในเรื่องเรื่องล่าสุดนะครับคือเรื่องของการได้เราที่ได้ได้เรียนรู้การให้โดยไม่ไม่หวังสิ่งอะไรเป็นการตอบแทนนะครับนี่ก็
ค่ะ อืม
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้ารวยมากนะครับที่มาให้ข้อมูลเราในเรื่องการทำกสิกรรมไร้สารพิษแล้วก็มาแลกเปลี่ยนสภาวะธรรมกับพ่อแม่พี่น้องทางบ้านขอบคุณมากครับน้ารวย
ค่ะ ขอบคุณค่ะเจริญธรรมค่ะความสุขที่เราพบได้ค่ะ
ครับผม ครับขอบคุณครับ